ลัคนาราศีมีนครับท่านอยู่ที่ไหนมาฟังคลิปนี้นะ ผมมีโอกาสได้เข้าไปอ่านพี่ๆหลายๆคนบอกว่ารอลัคนามีนเพราะมีนเป็นลัคนาสุดท้ายในจักรราศีเนาะก็อาจจะรอสุดท้ายนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มาผมละเอียดแน่นอนครับฟังให้จบเบาเสียง TikTok แล้วก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยเพราะผมเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วเนาะ ลัคนามีนหลังวันที่18พฤศจิกาจริงๆเมื่อวานเนี่ยมีดาวอาทิตย์สถิต ยกย้ายเนาะจากภพเรือน ราศีตุลข้ามไปราศีพิจิกเนาะ แต่ผมไม่อ่านแค่ดาวอาทิตย์นะผมอ่านภาพรวมทั้งหมดในทุกๆดาวรวมถึงดาวเก่าๆที่สถิตอยู่ในภพเรือนเดิมด้วย นะ เริ่มตั้งแต่อาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริ เนาะแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะและกดุมภะ ย้ายไปอยู่ในภพสุภะไปอยู่ในบ้านสุภะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ความสำเร็จการเดินทางการเรียนรู้เนาะ อังคารเป็นเกษตรในบ้านตัวเองพลังงานพุ่งเลยครับงานดีงานแรงงานเด่น ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือน อริ ไปอยู่ในภพ สุภะ จะได้ทุกขลาภจากงานการงานที่ ได้รับนะครับผมแต่นะมีเหตุจะต้องบอกนิดนึงว่า ดาวอังคารแม้เป็นเกษตรจริงๆท่านอ่านทีละดาวอย่างนี้แล้วกันท่าน ถ้าไม่ได้ดูละเอียดเนาะผมไม่ discuss ใครแล้วกัน ผมเห็นในคลิปบางท่านเนี่ยก็อ่านตรงๆได้ซึ่งไม่ผิดเหมือนกันนะแต่ถ้าอ่านให้ลึกกว่านั้นมันจะมี ข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยถ้าอ่านตามภพเรือนเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังถ้าอ่านตามภพเรือนนี่ก็คืออาทิตย์เนี่ยยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ไปอยู่ในภพ สุภะเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมในเรื่องการงานที่ดีเนาะความสำเร็จทุกอย่างดี อังคารเนี่ย กล้าแข่งขยันให้ทายอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ และสุภะเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพความสำเร็จก็การเงินดีเหมือนกัน ถ้าอ่านเท่านี้คือดีเนาะก็คือจบสามารถอ่านได้ยาวๆได้เลยแต่ดูให้ละเอียดกว่านั้นครับ1บวก3เป็นดาวคู่อุบัติเป็นดาวคู่ศัตรูครับผม อาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกันลูกดวงผมน่าจะท่องได้ละนะ ก็1กับ3เนี่ยเป็นเรื่องของดาวคู่ศัตรูกันพอมาอยู่ร่วมกันเนี่ยจะมีเรื่องของปากเสียงเรื่องของอุบัติเหตุ1ก็คือ1กับ3เนี่ยนอกจากเป็นดาวคู่ศัตรูแล้วยังเป็นดาวคู่อุบัติเหตุด้วยแล้วมันระวังเรื่องการปะทะเรื่องการอารมณ์ร้อนเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยท่านจะมีตัวตนมีอะไรที่ชัดเจนงานเด่นไม่เป็นธรรมดาที่คนอื่นจะ เขาเรียกว่าอะไรอิจฉาจะใส่ร้ายป้ายสีจะเอาไปนินทาจะมีการแรงปะทะมีแน่นอนเนาะ เนี่ยเลยต้องอ่านให้ลึกหน่อย ดาวพุธร่วมกับศุกร์ นะพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิพันธุศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะกดุมภะ โชคสองชั้นแล้วครับตะกี้ดาวอังคารเป็นเกษตรในบ้านตัวเองใช่ไหมครับผมมีข้อระวังทีนี้ดาวศุกร์ เป็นเกษตรในบ้านตัวเองเหมือนกันนะตอนนี้ซึ่งเป็นเกษตรอยู่สักพักแล้วนะ สถิตอยู่ในภพสุภะ พุธร่วมศุกร์เนี่ย สถิตอยู่ในภพมรณะ ของท่านโทษทีไม่ใช่สุภะ พุธร่วมศุกร์สถิตอยู่มรณะก็คือ ทายได้ว่า พูดยังไงให้ดูน่ารักเดียว ความรักมีเกณฑ์มี เหตุ ปะทะ มีเหตุ ทะเลาะเบาะแว้งมีเหตุต้องใช้สติกับเรื่องนี้อยู่ รวมถึงเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สมบัติต่างๆแม้ดาวพฤหัสเนี่ยจะส่งเสริมดีในเรื่องรายได้เข้ามาใหม่ๆแต่ก็จะมีรายจ่ายออกไปเยอะ สิ่งที่สำคัญก็คือตัวท่านเองเนี่ยช่วงนี้ไม่รู้ว่ามีคนสังเกตหรือเปล่านะว่าการพูดการจามันจะดูละเอียดกว่าปกติ จะดูยิบย่อยจนคนอื่นเขาอาจจะรำคาญ บางทีเข้าไปยุ่งกับชีวิตเขาด้วยความเป็นห่วงมากๆเลยแต่คนอื่นก็จะบอกว่า <coughs> คนอื่นก็จะบอกว่าแบบเอ้ย ชีวิตใครชีวิตมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆนะด้วยตัวท่านเองอ่ะคนมีนเนี่ยเป็นคนที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะ มันก็จะมีความเป็นครูมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในการเข้าไปสั่งสอนเข้าไปช่วยจัดแจงคนบุคคลแต่ว่าการให้ที่เขาไม่ได้ต้องการมันจะกลายเป็นเสือก ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะตัวตนของท่านก็คือโอ้ทำไมช่วงนี้พูดผิดไปตัวตนของท่านเนี่ย มีความเป็นห่วงแต่ว่าผู้รับเนี่ย ต้องการหรือเปล่านะมีประเด็นเรื่องใช้อารมณ์กันเล็กน้อยนะครับผม อ่ะทีนี้ มาดูต่อ พฤหัสเนี่ย <coughs> ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพปุตตะดาวการงานสถิตอยู่ภพปุตตะ ผมคิดว่า มีปัญหามีการปรับเปลี่ยนยกย้ายงานใหม่มาแล้วหรือยังนะ เปลี่ยนงานใหม่มาแล้วหรือยังนะถ้ายังก็คืออาจจะมีเกณฑ์นะครับ ดาวครู หรือไม่ก็คืองานที่มีสร้างรายได้ใหม่ๆบางท่านได้เพิ่มงานเข้ามา ให้ได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะปุตตะหมายถึงว่า บุตรบริวารก็ได้การริเริ่มสิ่งใหม่ก็ได้ความคิดสร้างสรรค์ก็ได้ปุตตะเนาะ ท่านที่ทำงานด้านครีเอทีฟนี่ปังมากช่วงนี้ปังมากๆจนถึงวันที่23เดือนธันวาคมดีเพราะเขา search มาอยู่ในภพนี้นะ ดาวมฤตยูในภพสหัชชะโอ้โหเพื่อนนี่คือ แบ่งเป็น2ก้อนถ้าไม่วุ่นวายจะจัด ก็ ต้องห่างกัน มีเหตุต้องทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่อง ใดๆมฤตยูเนี่ยคือมฤตยูนับเป็นดาวก็ได้นะหรือนับเป็นความหมายของมฤตยูก่อนแล้วกันมันคือความฉับพลันทันใด ถ้าเล็งภพปัตตนิอย่างพิจิกเนี่ยเล็งภพปัตตนิก็มีประเด็นเรื่องคู่ครองที่มันสวิงมากๆอันนี้เล็งเพื่อนเพื่อนท่านก็สวิงเหมือนกัน เปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนสังคมใหม่ไปได้เรื่อยๆมีการปรับเปลี่ยนติดต่อสื่อสารกับคนใหม่ๆนะ และมีโอกาสพูดจนเผลอทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้สูงมากๆพอสมควรเลย ดาวเกตยานอย่างรู้ให้ทายเกตในภพ กระดุมพระกระดุมพระหมายถึงการเงิน ผมพยายามอ่านภาษาโหรแล้วก็พูดเป็นภาษาคำแปลให้ท่านด้วยนะครับผมอาจจะด้วยความที่เราอัดคลิปแล้วไม่ได้ตัดต่อเลยเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดผิดผมก็จะพูดแก้แล้วกันบางทีมันแบบ จำสลับสลับมันความหมายมันเยอะ ก็อย่าฟังเป็นสารณะอะไรมากแม่นก็แม่นไม่แม่นก็ช่างมันข้ามไป ดาวเกตยานอย่างรู้ให้ทายเกตในภพกระดุมพระ บอกไงดี บน <laughs> ที่ไหนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ลองจับสักที โดยเฉพาะต้นไม้ต้นหมากรากไม้ เก่าๆแก่ๆที่อยู่ในบ้านใกล้ๆบ้าน จัดสักหน่อย อาจจะให้โชคให้ลาภ ถ้าไม่ให้ก็เตรียมเลื่อยได้เลย ซัดให้ค้อนได้เลย ซัดให้ <laughs> บอกว่าให้โอกาสนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่แก้ตัวเนี่ยถ้าแก้ตัวไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเจอดีกันไม่มีประโยชน์ก็ซัดเลยครับล้มเลย อ่ะแต่อย่างบอกอย่างนี้ครับหมายถึงเซนส์รางหรือการมูต่างๆจะได้ผลดี รีบไปทำนะครับเพราะมันถอยหลังมาอยู่ในภพนี้นะ ภพ กระดุมพระลาภะเนี่ยก็คือมั่นคงในเรื่องของสิ่งมูสิ่งลี้ลับโชคลาภเนี่ยดีเด่น เด่นจริงๆท่านลองดู ผมจำวันที่เขาถอยหลังไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ไม่ได้นะจำไม่ได้ประมาณสัก ไม่รู้เหมือนกันนะช่วงนี้อ่ะรีบไปทำนะ มูในเสาร์อาทิตย์นี้จัดการสักหน่อยไปที่ไหนบ้างมาเล่าให้ฟังหน่อยนะใครแล้วถ้าใครถูกหวยแล้วบ้างอ่ะเพราะวันเขาอยู่ภพนี้มาสักพักแล้วนะ หรือใครไม่ถูกก็ไปจัดการสักหน่อยหนึ่งมันต้องเจอกันหน่อยสงครามมหาเทพ มึงเป็นเทพกูก็เป็นเทพเหมือนกัน เสาร่วมราหูในภพวินาศ เอ้ยไม่ใช่ดิ เสาเป็นเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพวินาศเออใช่เอ้ยราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพวินาศเนี่ยเห็นไหมพออัดคลิปทีเดียวมันก็จะมีความ อย่าได้ถือสาแล้วกันนะครับฟังตัวคอนเทนต์ตัวเนื้อหาแล้วกัน เสาเป็นเจ้าเรือนลาภะ ราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศกับบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดี ไปสถิตอยู่ในภพวินาศนะ ลาภะไปอยู่กับวินาศเนี่ย คือได้ลาภแบบต้องเสียของอะ ทุกขลาภอะได้แบบความผิดปกติเช่นนะบางท่านมีโอกาสไปชนะคดีความบางท่านได้สมบัติเก่าๆที่ต้องมาจากปากจากเสียงของคนในครอบครัวบางท่านทำงานบางท่านที่ทำงานด้านการภพวินาศก็จะได้รับผลดีนะเช่นอสังหาอะไรเงี้ย ที่ดินอย่างเงี้ยครับผมเป็นภพวินาศเอ้ยไม่ใช่ดิ มันวินาศอะอสังหาคือการทำให้สิ่งพังกลับมานี่ใหม่เนาะ อ่ะโอ้ยจะหมดแล้วประมาณนี้ก็เห็นไหมไม่พอ10นาทีมีนก็กดไลค์กดแชร์เอาไว้